ซื้อโน๊ตบุ๊คในงานคอมอย่างไรให้ได้โปรโมชั่นและราคาดีที่สุดกันนะ ทำไงดี และแล้วก็มาถึงงาน Commart แรกของปีนี้นะครับเป็น Commart ที่บอกเลยว่ามีโปรโมชั่นสินค้ารุ่นใหม่น่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะโน๊ตบุ๊คที่เป็น Ryzen 5000 Series และก็โน๊ตบุ๊คที่เป็น Intel Gen 11 นะครับมาครบทั้งคู่มาเต็มมากๆเพราะว่านอกจาก CPU รุ่นใหม่แล้วยังมาพร้อมการ์ดจอรุ่นใหม่ด้วยนะครับตัวของ RTX 30 Series นั่นเองแต่ว่าเทคนิคการซื้อ Commart นะครับจะเป็นอย่างไรซื้อให้ได้คุ้มค่าให้ได้โปรโมชั่นมากที่สุด ทีมงานแนะนำมาให้ชมกันครับเทคนิคการซื้อ Commart ง่ายๆนะครับต้องบอกว่าการจัดผังบูธของ Commart นะครับมันจะมีหลายๆร้านอยู่ในที่เดียวกันนะครับหรืออย่างเป็นแบรนด์นะครับสมมติแบรนด์หนึ่งรอบบูธเนี่ยมันก็จะเป็นของแต่ละร้านไม่ใช่ของร้านใดร้านหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะได้ราคาดีที่สุดก็คือการถามมันทุกร้านเนี่ยแหละครับสมมติร้าน A นะครับถามโน๊ตบุ๊กมาราคา 20,000 บาทมีแถมเมาส์นู่นนี่นั่นเราก็เดินไปร้านที่2เลยครับร้านที่2ให้เท่าไหร่อาจจะ 20,000 เช่นเดียวกันแต่แถมมากกว่าร้าน3อาจจะได้ถูกกว่าแต่ของแถมน้อยกว่าอันเนี้ยเมื่อเราสำรวจได้โปรโมชั่นที่น่าสนใจนะครับเราก็เข้าไปซื้อยังร้านนั้นได้ข้อดีของ Commart คือเราไม่ต้องเดินไกลไม่ต้องเดินเยอะครับเดินแค่รอบบูธเนี่ยเราก็สามารถสำรวจราคาได้ครบแล้วนั่นคือเป็นเทคนิคแรกนะครับสำรวจราคาให้ครบทุกร้านก่อนซื้อครับเทคนิคที่2นะครับเทคนิคที่2ก็คือการบัฟราคาการบัฟราคานะครับก็คล้ายๆเทคนิคแรกแต่ว่าเทคนิคแรกเราสมมติเราได้โปรโมชั่นสนใจแล้วไม่ต้องบัฟแล้วเราก็เข้าไปเลยเทคนิคที่2คือสมมติทั้ง3ร้านให้ราคาเท่ากันโปรโมชั่นใกล้เคียงกันเทคนิคการบัฟราคามาเลยครับก็บอกไปเนี่ยโปรโมชั่นเหมือนร้านแรกเลยเนี่ยราคาเท่ากันเลยของแถมเหมือนกันเนี่ยซื้อมีอะไรให้เพิ่มไหมอันนี้คือการบัฟราคาก็คือเอาราคาร้านอื่นมาบัฟราคาร้านนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเบื้องต้นนะไม่ได้เป็นการโกงอย่างใดหรือว่าการโกหกนะเพราะว่าเป็นเทคนิคเบื้องต้นเราก็แค่ไปบอกราคาไม่ได้เราก็กลับไปซื้อร้านหนึ่งหรือว่าจะลองเดินไปร้าน3ร้าน4ก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลองดูนะว่าจะบัฟราคาได้ไหมเพราะส่วนใหญ่บอกเลยว่า Commart เนี่ย ลดได้ก็ลดขายได้ขายไม่อยากผลกลับแน่นอน เทคนิคที่3ไม่เอาของแถมลดได้ไหมของแถมบางอย่างนะครับอย่างเป็นพวก gift set ของ Banana แล้วกันผมเคยได้ gift set เป็นกล่องเนี่ยพวกนี้ต้องแถมไม่แถมก็ไม่ลดราคานะครับแต่ว่าในทางกลับกันบางร้านเนี่ยเขาเลือกที่จะแถมเมาส์ gaming หรือแถมอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยถ้าเราไม่เอาของแถมสมมติเรามีอยู่แล้วมีคีย์บอร์ดมีเมาส์อยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องต่อร้านค้าดูว่าถ้าไม่เอาของแถมลดได้ไหมสักพันสองพันบางทีอาจจะไม่คุ้มหรอกเขาบอกอาจจะบอกว่าเมาส์เนี่ยราคา1,000แต่ลดใน500นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบด้วยกันบางคนอยากได้ราคาถูกก็งดของแถมเอาลดราคาแทนในทางกลับกันถ้าลดราคาไม่ได้ขอของแถมเพิ่มได้ไหมโปรโมชั่นของแต่ละบูธแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาจะมีของแถมที่เป็น standard อยู่แล้วนะครับแต่ราคาเนี่ยเขามีราคา standard แน่นอนครับราคากลางเลยแต่หน้าแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีราคา gap ที่สามารถถอยได้มากน้อยแตกต่างกันอันนี้ก็ต้องลองต่อราคาดูหรือว่าถ้าเราบอกว่าของแถมปกติขอลดราคาเพิ่มได้ไหมอันนี้ก็เป็นเทคนิคดูนะครับก็เอาง่ายครับลองขอลดราคาดูลองไม่เอาของแถมดูหรือลดไม่ได้เพิ่มของแถมได้ไหมอันนี้ก็ลองดูกันได้ครับข้อ4นะครับโปรโมชั่นตามงานเนี่ยงาน Commart ต่างๆเนี่ยเขาเรียกได้ว่ามีโปรโมชั่นบัตรเครดิตโดยเฉพาะ นอกจาก 0% นะครับ ต้องบอกว่าหน้าร้านอื่นเนี่ยบางรุ่นบางแบรนด์อาจจะไม่มี 0%ทั้งหมดทุกรุ่นนะครับ แต่ถ้าเป็นงาน Commart เนี่ยเรียกได้ว่า 0% เกือบทุกบัตรเกือบทุกรุ่นเลย นอกจากนั้นยังมี on top นะครับหรือ cashback เงินคืนด้วย สมมติรูดสัก 30,000 ลดคืน1,000อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะงาน ซึ่งถ้าใครใช้บัตรเครดิตใช้โปรโมชั่นพวกนี้ผมบอกเลยว่าในงาน Commart คุ้มมากๆเลยครับ ถ้าถามผมว่า ไปงาน Commart ดีไหมผมก็คงบอกว่าผมแนะนำว่าไปงาน Commart ดีกว่า
สุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ